เฮียนั่งนี่นะ
โอเค
ดีเลยแล้วเฮียร้อนมาถ้าร้อนเฮียกลับไปนั่งใต้
ไม่ร้อนไม่ร้อนเอออากาศมันเย็นมากเลยอ่ะ
ไม่ร้อนนะ อ่ะเฮียยิ้มหน่อยหนึ่งสอง <laughs>
อากาศเย็นมาก
ใช่ ผมยังใส่เสื้อหนาวผมลืมถอด
เออ
แต่มันก็ไม่ร้อนมันไม่ร้อนดีมันทำให้ไม่ดำเลย
สบายสบาย เออ ไอ้ชุดนี้ดีนะ มีเต้มีอะไรสบาย
มันต้องพกเฮียไม่งั้นแบตเตอรี่หมดก็ไม้ตีพริกดีๆนี่เองอะ
นี่นึกว่าญี่ปุ่นนะเนี่ย
<laughs> ไม่
ถ้าไม่พูดนิดหน่อยนะนึกว่าญี่ปุ่น
โอ้โหเฮีย เฮ้ย
นี่มันนี่มันอยู่บนอะไรฮะ
อะไรนะ
ไม่ใช่แม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
มันมันมันถูกท่วมมิดหมด
ไม่คนเห็นแม่น้ำ
นี่มันเพิ่งเพิ่งน้ำเพิ่งลงมาอาทิตย์หนึ่ง
เพิ่งลง
เด็กเด็กบอกมัคคุเทศก์อะบอก
อ่าแล้วแล้วแล้วตอนน้ำน้ำเยอะ
ก็ไม่เราจะมาเที่ยวไม่ได้เราเราได้เรามาแค่ได้ที่ที่เออที่จอดรถแค่นั้น มาได้แค่ที่จอดรถ
ขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นแม่น้ำโขงอยู่ข้างนอก
ใช่ฮะใช่ แต่อันนี้มันเดินสบายหน่อยเพราะเรามาจากข้างบนไง เหมือนกันเขาบอกสามพันโบกถ้าเรามาจากข้างบนก็สบายคราวนี้เราไปจากข้างล่าง
ตรงสามพันโบกนี่มันก็ติดฝั่งอ่ะ
ติดแต่มันถ้าถ้าไปด้วยรถมันก็ได้ที่เดียว มันได้ที่เดียว หมายถึงว่าไปได้แค่สามพันโบกที่เดียวอ่ะเนี่ยโหนี่คนเดินจมลงไปเนี่ย มันตอนนั้นยังไม่แข็งมั้ง มามาฮะ เรามีมัคคุเทศก์ <laughs> อ้าวเฮียชายไปไหนล่ะ เฮียชาย อ๋อนึกว่าหลง
เดี๋ยวเราไปจุดไฮไลท์ก่อนก็ได้แล้ว
อ่าไปไฮไลท์ก่อน อ๋อนี่ยังไม่ถึงไฮไลท์ใช่ไหม
ถ้าเราไปก่อนเราก็จะถ่ายมาก่อน
อ่าใช่ใช่โอ้แฉะวะเนี่ย
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยแฉะ กลัวโอ้โห จบ
ขึ้นข้างบนไหมคะ
ไหนอ๋ออ้อมไปก็ได้นะโอ้โห มัน น้ำหนักเยอะไง เออไปอ้อมไปดีกว่าน้ำหนักเยอะไม่อะไร <laughs> เหยียบไปแล้วมันจม โอ้โหรองเท้าเละเลย
ปีนแล้วดูดิ โซล่าลบเพื่อนแน่
อ๋ออันนี้เป็นอะไรนะเป็นเต่าอ่าเหมือนเต่าจริง
จุดที่สี่
อันนี้เป็นจุดที่สี่ใช่ไหม
ก้อนสามเก้า ก้อนสามเก้าค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ก้อนสามเก้า
ก้อม ก้อนสามเศร้า
เดี๋ยว
เออ
ไฮไลท์สองก็ได้
เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ยังไม่ถึงไฮไลท์เหรอ
ยังค่ะ
เออแต่นี่เหมือนเต่าจริง
เดี๋ยวเราจะให้เฮียถ่ายมันก็ได้นะถ่ายเฮีย
ๆได้ครับ
พี่ไปยืนตรงนั้นเดี๋ยว
เออพี่แป๊ดไปไปใกล้ๆเลยก็ได้
พี่ไปยืนตรงนั้นไปหาตรงนั้น ยืนตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปให้
ผมดูแค่นี้
ได้ได้
ผมผมไม่เดินต่อ
ทำไมอ่ะ
เพื่อเฮียเลิศก็เบื่อไงก็อยากขึ้น ในในเขาเขาฟังวางใจผมมาให้ผมช่วยพยุงตอน
อ๋อ เออใช่ใช่ <laughs> เลย
ทีเขานั่งนานก็เบื่อนะแล้วเขาตรงนั้นขึ้นลำบากด้วยตอนที่เรายกหินกันนะ
ขึ้นยาก
นะ
ตรงนั้นนะขึ้นยากจริงๆ
ผมจะได้ช่วยพยุงให้ขึ้น
ไม่ไม่เฮียชายบอกให้แกนั่งเอาเอาก้นขึ้นไปนั่งก่อนไงแล้วก็ดึงตัวขึ้นไปแล้วส่งขาขึ้นไปตามอย่าให้ปีนปีนตรงไหนไม่ไหวอ่ะ ให้ให้แกเอาเอาตูดขึ้นไงเอาตูดขึ้นไปนั่งไงแล้วก็เอาขาผลักขาขึ้นไปอ่ะ แกก็จะขึ้นง่ายหน่อย
แล้วถ่ายไหม
ถ่ายพี่
นะ
อ่ะ
ผมเบื่อก็เบื่ออยากขึ้น
เอาไว้เอาตรงปุ่มกดไว้ข้างขวานะ เดี๋ยวนะพี่ผมถ่ายบ้าง
ตรงเนี้ย
โอเคเฮียชายจำทางกลับได้ปะล่ะ
ได้ได้
ตามตา
อ่าต้องอย่างนี้ให้ถึงจะเห็นเต่าใช่ไหม อันเนี้ยเหรอ
ค่ะ ตอนแรกมันก็ตามัน
เอาแล้วจะเห็นเต่าหัวเต่าอะ เสร็จแล้วนะ เอาอีกเหรอ
นี่มันก็จะเห็นท้องฟ้าด้วย
ป้าให้ต่างหาก
อ๋อโอ้เยี่ยมเลยโอ
มันจะเป็นแบบนี้
เฮียชายจะไปไหน
เค
เดี๋ยวป้าให้ต่างหาก
เบื่อเฮียเลือดก็เบื่อ
ไม่ เฮียชายแกกลัวเฮียเลิศแกแกอยากจะขึ้นไง
อ๋อ
นั่งอยู่คนเดียวแล้วบางทีนั่งตากแดดแล้วเบื่อแล้วอยากขึ้นต้องไปรอที่รถแล้ว
หาที่ร่มได้เปล่าไม่รู้
ค่ะ
ครับ
อีกไกลไหมที่จะไป
เดี๋ยวผ่านอีกสองจุดค่ะ
นี่ นี่นี่จุดที่สี่
สองจุดเหรอ
ผ่านอีกสองจุดแล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็จะถึงจุดที่เจ็ดค่ะ
เฮียมันทั้งหมดเจ็ดจุด แต่นี่ยังไม่ถึงไฮไลท์พี่เฮียต้องไปต้องไปต้องไปยังไม่ถึง
เดินเดินได้ มีเฮโร่แล้วต้องไปได้นะ
ยังไม่ถึงไฮไลท์
นี่นี่
ไม่ผมมาถึงอ่ะแป๊บนี่มัน
ได้
บางจุดมันก็
เอา
แก้ม
แต่บอกให้เขาให้ให้แก้มพาไปได้
อ่าแจะ
ว่ายายอายุมากแล้วไง
จูงยายอ่าแก้มช่วยจูงคุณคุณยายด้วย
ยายไอ้ต้องพายายไปที่แบบเดินง่ายๆเนาะ ตรงนี้ได้ไหม อึ๊บ
เฮียมา
ได้
นี่ทางนี้ง่ายเฮีย ไม่เป็น
เออเห็นไหมเห็นรถแข็งแรงกับพี่อีกนะ
อ๋อแม่พี่
ไปแก้ม
เดี๋ยวหนูรอ
นี
อืมอืม่
จุงยายดีๆเดี๋ยวยายให้
อ่าไปเลยแก้ว
วันนี้เมฆไม่เยอะ
แต่วันนี้อากาศไม่ร้อนมากเนอะเพราะว่า
ค่ะเพราะว่ามันมีลมด้วย
อ่ามันมีลมไงถ้าไม่มีลมก็คงจะร้อน
ค่ะ บางคนเขาจะเอากล้องใหญ่มาแล้วก็ถ่าย
นี่ไงกล้องใหญ่
ส่วนมากหนูได้จับ เกือบทุกกล้องแล้ว
เหรอ
เข้าให้ถ่าย
อ่านี่พี่มีโบกเหมือนกันนี่โบก
แต่ว่าจะไม่เยอะเหมือนครั้ง
มันไม่เยอะเหมือนมาอ่า ระวัง เหยียบลงมาในโบก
นี่ก็สวยนะตา เห็นรถตรงนี้ก็ใช้ได้แล้ว
สวยครับพี่
อ่ามามาเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก็ถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เมื่อวานเมื่อวานไม่ค่อยได้ถ่ายไงวันนี้ก็ต้องมาตัดซะหน่อย
กล้องแบบหนังดูหนูก็ถ่ายเป็น
อ่า
ก็แค่กดครึ่งหนึ่งก่อนค่อยกดแช่เลย
เออเป็นจริงๆใช้ได้เลย
ไอ้หนู
โอเคไหมจ๊ะ มาเฮโร่มาด้วยกันก็ได้สามคนมา
เท่เท่ เอามาสามคนหน่อยสามคนหน่อย
เรายังไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกัน ไอ้หนูก็ถ่ายได้
โอ้ยถ่ายเก่งด้วยพี่
อืม รู้จักเพ่งรู้จักอะไรนะ แข็งแรงมากเลย
จุดต่อไป
เดินไปทาง
อันนี้กี่จุดแล้วแก้ม
แก้มลงตรงนี้ง่ายป่ะ
ลงทางนี้ดีกว่าพี่เตี้ย
ใช่
ตอนนี้กี่จุดแล้ว
เพิ่งผ่านมา
ห้า
ค่ะอีกสุดท้าย
ห้า อ๋ออีกอันก็ต้องหกแล้วสิ
หกแล้วก็ไปเจ็ด
เอออันนี้หกใช่ไหมไอ้ร่องร่องนี้หกป่ะ
ตรงนี้ห้า
ร่องนี้ห้าโอ้ยต้องอีกสองสิ
ใช่ อ่าแกนขั้นยอดงานบา
แกนแคนยอนนาตาล
อ๋อแกนแคนยอนเลย
แกนแคนยอนนาตาล
ไหนตรงไหนแกนแคนยอน
ต้องอ้อมไปแก้มต้องอ้อมต้องอ้อมคุณยายโดดไม่ได้
นู้นนะพี่ นั่นน่ะ
นี่ก็พาอ้อมนะ
ไม่ใช่ที่พ่อที่เป็นทางมาอยู่แล้วแต่ดูเข้า
อ๋อเหรอแหมมันบ้านะ พาเดินแบบนี้
เนี่ยเหยียบต้นใหญ่
ตามเขา
คุณหนูไม่มาครับ
มาเดี๋ยวเขาไอ้นั่นเขาแวะถ่ายกับเพื่อนเขา
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวรถมาเลย
ยัง
<laughs> เอา
ย้อนไอ้นี่อยู่
แก้ม
ไปย้อน
แก้มถ่ายให้ให้คุณยายก็ด้วย
เออ
เดี๋ยวถ่ายให้ให้
ย้อนย้อน
ให้ให้ตาด้วย
มันมันย้อนแสงหน่อย
ย้อน
มันต้องปรับกดตรงหน้า
ย้อนไม่เป็นไรเนี่ย
เห็นรถอันนี้สวย
เออเนี่ยเนี่ยอยู่ที่เดิม
อ่าไปถ่ายไปเรื่อยๆไม่เป็นไร
เห็นรถ อ๋อต้องนั่นแหละ รถมาค่ะ
ควาย
ตรงนี้สวย
เอากัน
จริงๆนะ ดู จริงจริง
ตรงไหนดีตรงนี้ดีวะ
ถ่ายแล้วคะ
เนี่ยเดี๋ยวมาถ่ายให้ให้ให้แก้มถ่าย
เอาแบบพี่เดี๋ยวต้องยืนยันหน่อย นี่นี่ถ่ายเป็น เนี่ยถ่ายเป็น
เขา
เขาเขาค่อยนี่นะ
ไม่หรอกพี่เขาถ่ายจนชำนาญ
เนี่ยคุณยายจะเดินขึ้นมาทางนี้ได้
ได้เหรอไม่ไหวอ่ะยาก็
เดี๋ยวดู มันมีทางดีแบบนี้ไหม
ได้ ไม่มี
เดี๋ยวลองดู วันนี้ยายใจสู้สู้
<laughs>
เมื่อวานไม่ได้สู้เลยยกมือ
โอเคจ้ะ
ตอนนี้มัน
อันนี้จุดที่เจ็ดป่ะ
สองจอย
ไม่ค่ะ
อันนี้หก
อันนี้หก ตรงนั้นอ่ะ
ตรงนั้นหกเหรอเอาแล้วอันนี้ไม่ใช่ฮะ
ตรงนี้เป็นถ่ายรูปเฉยๆค่ะ
อ๋อไม่ถือว่าเป็นไฮไลท์ฮะ
อ๋อก็มีบันไดที่เราขึ้นแล้วเดี๋ยวเราดู
ฮะมันมันเป็นขั้นเหมือนบันได โอ้แต่ธรรมชาติมันสวยมากเลยนะพี่
ก่อนว่าไปถึงนี่ตรงนี้แกงแก
มามาเดินตรงนี้
ตรงไหนคะ
โอ้โห โหมันสวยมากเลยพี่
สวยกว่าเมื่อวานอีกเนาะนี่ดูแกรนด์แคนยอนแกรนด์แคนยอน
โอ้โหสวยจริงๆ เออนี่สวยจริงๆเอานี่ตะแก้มถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆ อ่ะ
มาป้ามาถ่ายไหม
อืม
เป็นรถไหมคะ
อะไรครับพี่
อ๋อ ไอบีมันตั้งท่าเก่ง
เดี๋ยวดำเลยนะเนี่ย
ดำ
โอเคเดี๋ยวรถมาถ่ายค่ะ
<laughs> เอาแก้มถ่ายให้หน่อย โอ้โหสวยเว้ย
อันนี้องค์นี้
นี่มายืนตรงนี้เลยก็ได้
ตรงนี้ไปตรงนี้ก่อนไหม
เอ้า ลูกมานี่มาพาคุณยายเร็วลงมาหน่อย
นี่ยืนตรงนี้ แล้วล้างมาหาเพื่อนแล้ว
เออมาพาคุณยาย ยืนตรงไหน
นี่ยืนตรงนี้
ตรงนี้นะโอเค มาพาคุณยายหน่อยว่าควรจะขึ้นทางไหนรับคุณยายหน่อย
วันนี้คุณยายต้องสู้ๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้ขาลงอะดิ
แต่เดี๋ยวขาลงเราลงก่อนเฮียแล้วค่อยให้พี่แป๊ดตาม
ดึงสองคนเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยว
เหยียบนี่อีกที
ไหวไหมเฮียถ้าไม่ไหวรอ
อืม
เหยียบไปก่อนพี่อ่า โอเค
อ่าปล่อย
มันสุดยอดเลย
<laughs>
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนแล้ว
ต้องขึ้นทางนี้
แล้วหนูจะถ่ายตรงนี้นี่ขึ้นไป
ได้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 
ยืนเอ้ยขึ้นไปยืนตรงนี้หนูจะเห็นเป็น
ได้อย่าให้มันพักจอนะ หาดชมดาวโอ้สวยงาม สวยงาม หาดชมดาวดีไหมครับ
ดีค่ะ
<laughs> ดีไหมครับเฮีย
เยี่ยมค่ะ <laughs> วันนี้วันนี้พี่แป๊บสู้สู้
โอ้วันนี้พี่แป๊ดมาไกลมาก
ขอบคุณค่ะ
อ่า ลดลอง
<laughs> เดี๋ยวผมดูก่อน ว่ามันมันลงยากไหมถ้าลงยากอย่าเลย
ตรงนี้มันก็มีที่นั่งพักแกลบ
พี่แอบแดดได้นะ
ได้ค่ะได้ ลงมันจะลำบาก
โอ้โหไม่ง่ายพี่ อย่าลงเลยพี่ ยากยาก ทางมันนิดเดียวอ่ะ
ทางมันนิดเดียว
ทางมันนิดเดียว
เล็กลงไปกับอันโน
เดี๋ยวผมต้องทิ้งเป้แล้ว
มาเอามาฝากพี่หนัก
<laughs> ไม่วางไว้เนี่ยอย่างเงี้ย
เอาไปเลย ไม่ไม่เดี๋ยวพี่ถือไม่เลย
ไม่พี่พี่วางกับพื้นเลยไม่จำเป็น
พี่นั่งอยู่ตรงนี้นะ
ฮะ
นั่งรับลมอยู่ตรงนี้แหละ
กองเกิ้งทิ้งแล้วพี่
โอเคโอเคเออ
<laughs> วางแล้ว
วางได้เหรอจะให้
โอ้โหมันวางได้พี่ไม่มีปัญหาเพราะผมมีเคสไง
ได้ได้
มันไม่เป็นไร
ฝากพี่ด้วย